ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการสอนดูพระสมเด็จนะครับ แล้วเอ่อสำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่สอง อี พี ที่หนึ่ง เราดูเบสิกไปเรียบร้อยแล้วว่าดูเบื้องต้นการดูของเก่าสิ่งที่เป็นของเก่าจริงๆเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำนำพระเครื่องนะครับสององค์นี้ องค์ทางขวามือนะครับ จะเป็นองค์แท้ องค์ทางเอ้ย องค์ทางขวามือจะเป็นองค์เก๊นะครับ องค์ทางซ้ายมือจะเป็นองค์แท้นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะฮะ แต่ว่าผมจะเอาองค์ทางขวามือที่เป็นพระเก๊จะมาทำการหักและบดเพื่อดูเนื้อมวลสารภายในนะครับ แล้วเราจะนำพระของสององค์นี้ที่เป็นพระแท้ที่ผมเคยทำเป็น อี พี แรกๆเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันเห็นชัดๆ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อผงใบลานเผานะครับ ผมจะทำการบดพิสูจน์เหมือนกันนะ แล้วดูมาดูปฏิกิริยาภายในเอ่อเนื้อมวลสารว่าเราพบอะไรบ้างนะครับ กับอีกองค์หนึ่งที่เป็นเนื้อชันหมากที่เป็นองค์ครูของผมเองนะครับ ที่ทำให้ผมได้ค้นพบความจริงก็คือองค์นี้นะครับ ก็จะเอามาบดด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> วันนี้เราทำเอ่อการพิสูจน์ทราบเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะเอาผงที่ผมบดเหล่านี้เข้าเครื่องตรวจสอบนะครับ ว่าเราเจออะไรบ้าง แล้วอันนั้นจะเป็น อี พี หลังๆนะครับ อ่าเริ่มต้นจาก มาดูกายภาพเปรียบเทียบของสององค์นี้ก่อนนะครับ สององค์แรก อันนี้องค์ซ้ายมือนะครับ เป็นองค์แท้ ผมจะให้ดูตังเนื้อ เป็นหลักนะครับ อ่า แล้วเราเอาอีกองค์หนึ่งมาเทียบ ที่เทียบเคียงให้เห็นเลยนะครับ ในบริเวณเดียวกันนะ แต่องค์ที่ ผมใช้กล้อง เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ อ่ะตรงนี้เห็นไหมผมเอาแผ่นแม่เหล็กมา แผ่น เออเอาแม่เหล็กมานะครับ ดูด ทำปฏิกิริยาคือดูดกับองค์พระนะครับ นี่นะครับ แล้วไปดูที่พระเก๊ ตรงนี้ เห็นไหม ไม่ทำปฏิกิริยาใดๆเลยนะครับ วางปุ๊บร่วง วางปุ๊บร่วงนะครับ เนี่ย ไม่มีทานทำปฏิกิริยาใดๆเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> เศษที่ พระแตกหัก เห็นไหมครับ นี่ก็ดูด นะฮะเนี่ย อ่า ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ กระดูด นะครับ นี่ ดูดติดนะครับ องค์ที่เป็นเนื้อชันหมาก กระดูดเห็นไหมครับ นะครับ ดูดติดเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วทำไมผมถึงต้องทำการ บดพระ ก่อนที่เราจะไปบดบอกแล้วว่ามาดูกายภาพเมื่อกี้เราดูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เห็นว่ากายภาพมีความแตกต่างกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่ม <coughs> ทำการ บด เศษพระนะครับ เริ่มจาก องค์แรก ที่เป็น เนื้อผงบาลานเผานะครับ ผมจะทำการตัด แยกออกมาอยู่ในกล่องนี้เลยนะครับ แยกชิ้นส่วนมาแล้ว นะครับได้มาชิ้นหนึ่ง นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ผมจะทำการตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ นี่เราทำการตัด ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ทำการตัดเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะไปเข้ากล้องกำลังขยายสูงเพื่อดู เบื้องต้นก่อน อ่ะ นะครับ ผมทำการ ตัด มาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราก็จะเห็นผงสีขาวๆ ภายในเนื้อองค์พระใช่ไหมครับผงเหล่านี้นี่คือผงพุทธคุณ นะครับ เพราะมันเล็กมากแล้วก็ผมถือว่าอันเนี้ยยังใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเอา แม่เหล็ก อันเดิมนะครับเนี่ย ผมจะเอาพระวางไว้ข้างล่าง เอ้ยเอาแม่เหล็กวางไว้ข้างใต้แล้วก็เอาแม่เหล็ก นะครับ ผงเหล่านี้จะดูด แม่เหล็ก เห็นไหม นี่นะครับ มีการดูดแม่เหล็ก อ่ะ หลายๆคน อาจจะตั้งประเด็นว่าเอ่อผงที่ผมบดเหล่านี้ในชิ้นนั้นมีผงเหล็กอยู่นะครับโอเคเราทำการบด ให้ละเอียดลงขึ้นไปอีก นี่นะครับผมจะใช้อุปกรณ์ในการ บด เพื่อบดให้ ละเอียดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ บดในกล่องดีกว่าเพราะว่าถ้าบดตรงนี้เดี๋ยวกล่องเป็นรอยแล้วก็จะทำให้ดู ลำบาก <coughs> เดี๋ยวผมจะหยิบมาเป็นชิ้นๆแล้วค่อยๆบดทีละชิ้นนี่ก่อนนะครับ ชิ้นแรกที่เอาเข้ามาปุ๊บ ผมจะทำการบด เอาให้ละเอียดที่สุดนะครับ บดมาได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับไม่พอ บดอีก บดให้หมดเลยนะครับ อ่ะเหลือไว้เป็นก้อนหยาบๆหน่อยก็ได้ อ่ะนี่คือผงที่ผม บดละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูในกล้องกำลังขยายสูงกัน สีแดงๆนี่คือ มันมีผงเก่าอยู่นะครับผงของเนื้อชันหมาก แต่เราให้ให้ดูจากตรงเนี้ย โอ้ขอบมากครับ
มันมาตัดนะเนี่ย
ได้ครับ ครับ เดี๋ยวผมพอดีกำลังทำคลิป อ่านี่บทบทละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเอาแม่เหล็ก นี่ เห็นไหม ถ้าเป็นผงเหล็กผมไม่สามารถบดละเอียดขนาดนี้ได้แต่เนี้ยเราบดละเอียดมาแล้ว นะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ เมื่อกี้เนี่ยกลุ่มเนี้ยที่ ดูดแม่เหล็กนะครับ ก็เราจะไม่เห็นผงเหล็กเลย ถูกไหมครับ ทั้งทั้งที่มันทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กอ่ะ เดี๋ยวผมเอาแม่เหล็กวางไว้ข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยมีแม่เหล็กอยู่นะครับ นี่ผมเลื่อนฝาเลื่อนไปทางไหนมันก็ดูดตามแม่เหล็กแม่เหล็กอยู่เฉยๆเห็นไหมครับผมเลื่อน นะครับ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผม ปิดกล่อง เนี่ยเดี๋ยวให้ดูที่กล้อง นะครับ ทั้งที่เมื่อกี้เราไม่เห็นผงเหล็กเลย นะครับ นี่ นี่คือ <coughs> เนื้อพระสมเด็จที่แท้ทันจริงๆนะครับ แล้วก็ องค์องค์องค์ต่อมาที่ผมจะ ให้เพื่อนๆได้เห็นอีกก็คือเนื้อชันหมาก ผมเอากล่องมาใส่ก่อน อันนี้เนื้อชันหมากนะครับ ผมจะทำการ บด เพราะตอนคลิปต้นๆเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่าแม่เหล็กมันดูด นี่เนื้อชันหมากนะครับ แยกออกมาแล้ว นี่นะครับอ่ะเราเอาแม่เหล็ก ดูดดู อีก เห็นไหมครับ มันดูดแม่เหล็กถูกไหม นี่เนื้อชันหมากนะครับ แล้ว อ่ะเราบด ผมทำการบดพวกนี้ให้ละเอียดเลย จริงๆเนื้อชันหมากจะบดง่าย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นี้ผมบดละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเทใส่กล่อง อ่ะ นี่ผมบดละเอียดแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเอาแม่เหล็ก นะครับก็ยังดูดแม่เหล็กอยู่เดี๋ยวเราไปดูกล้องกำลังขยายสูงว่ามี เหล็ก อยู่ในนี้ไหมนะครับ มีผงเหล็กไหมครับ ไม่มีผงเหล็กเลย ถูกไหมครับ นี่ แต่ก็ ดูดแม่เหล็ก เห็นไหมครับแล้วก็ในผงเนื้อชันหมากก็จะเห็นผงพุทธคุณ นะครับที่เป็นผงสีขาวๆ นี่ก็คือผงช็อกนะครับ นี่ แล้วบางทีเราเห็นเอ่อพระเศษสีน้ำตาลเนี้ยอยู่ในเนื้อพระสมเด็จมันก็มาจากที่ผมบอกว่ามาจากเนื้อชันหมากนี่นะครับ นี่นะครับไม่มีผงเหล็กเลยแต่ก็ดูดแม่เหล็กติดนะครับ โอเคคลิปที่สอง ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆ ทำไมผมถึงบอกว่าเออเวลาเลือกเก็บพระสมเด็จนะครับเลือกให้องค์ที่มีมวลสารเยอะ ไว้ก่อนเพราะว่าทุกอย่างมันสามารถพิสูจน์ทราบได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เอออย่างคลิปเนี้ยเพื่อนๆลองไปหาคำตอบดูว่า <coughs> มันติดแม่เหล็กเพราะอะไร นะครับอย่างคลิปก่อนหน้านี้เราเคยพูดไปแล้วว่าในในส่วนของเอ่อเนื้อดิน เจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับเนื้อดินโป่งต่างๆเนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งที่ เอ่อมีแร่ธาตุต่างๆอยู่ในเนื้อดินนะครับ เหล่านั้นทำให้เกิด ปฏิกิริยา ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอาเข้าเครื่องเอ่อ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ นะครับ คอยติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ